โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เฮากะสิมาเปลี่ยนท่อเจมกันเนาะ เฮาสิถอดท่อท่อเดิมออกกันเนาะแล้วก็มาใส่ท่อเจมเนาะทุกคนเนาะโอเคไป let's go นี่ก็คือท่อเจมเนาะทุกคนเนาะ เจมป้ายแดงเจมเลสซิ่งเนาะ ใส่ในสนามแข่งเท่านั้น นี่อันนี้มันจะเป็นคอเนาะ คอกะสีโค้งประมาณนี้ ของเว็บไอปี สิบสี่ห้าสิบแปดเนาะใส่ได้ทุกรุ่น แม่นทุกรุ่นเนาะใส่ได้แต่ปีสิบสี่ห้าสิบแปดเนาะ โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตไป แกะท่อ ท่อเดิมออกกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราสิท้ายให้เบิ่งเลย ทอทอกะใส่กระแจเบอร์สิบสองเนาะ ส่วนนี้ไม่ค่อยได้ขี่แล้วทุกคนเนาะหาก็เลยใส่ ท่อเดิมไปก่อน ว่า หมดเวลาของท่อเดิมแล้วเอาสิใส่ท่อเจมแล้ว ว่าทรงมันเทหรือบ่เนาะ นี่คนตอนนี้เราก็ถอดท่อเดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่ข้อท่อเจมเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาใส่ข้อท่อกันเลย ที่ใส่กันง่ายๆแล้วคนเนาะนี่ ใส่น็อตตัวเก่าน็อตเบอร์สิบสอง นี่ วัยรุ่นชงเคง วัยรุ่นโครงไก่ ตอนนี้ โครงไก่กำลังฮิตเนาะคนเนาะ โอเคเราจะมาใส่ปลายท่อกันเลย โอ้ย เรียบร้อย นี่ เวลาใส่ท่อมันก็เทไปเลยเนาะ นี่เนาะเวลาใส่ท่อก็เทไปเลย นี่ทรง หล่อ โคตรหล่อ นี่เนาะทุกคนเนาะ ดีเฮาซานมาใหม่เลยเนาะทุกคนเนาะ หลังจากเฮาซาน สองหูเนาะ สองหูเว้นสองหูเนาะ ตอนนี้กับเบิ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดเนาะ ตอนนี้เฮาซานหูสิบเอ็ดเว้นหู อ่าเก้าหูเนาะ ประมาณนี้เลย นี่ ท่อเจมป้ายแดงเนาะ เจมเลสซิ่ง เนี่ยก็คือกองเลสโอเคเดี๋ยวเราจะมา เฮ็ดเสียงกระแทกกันเนาะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน โอเค โอเคมา นี่เนาะ เสียงก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราเสียงรัวก่อน บิดทางซ้ายเนาะ เสียงจะรั่วเนาะทุกคนเนาะ เสียงจะแห้ง เครื่องยังเย็นเนาะถ้ามันร้อนก่อน อืม เวลาเราบิดทางขวากะมันจะดับเนาะ เนาะเสียงกองเลสก็จะประมาณนี้ กองเลสทอเฮาเฮ็ดเองเนาะกองเลสนี่เนาะ เริ่มกระแทกแล้วเริ่มกระแทกแล้ว นี่ ของเฮา เรือนกะเรือนเดิมเนาะ เครื่องเดิมๆเนาะกะเฮ็ดเดินกระแทกได้เนาะทุกคนเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะปรับเสียงกระแทกเดินกระแทกกันเลย เครื่องมันยังเย็นนะ โอเคเนาะเสียงก็จะประมาณนี้เลย นี่เนาะกระแทกแล้วเนาะ เพราะว่าเครื่องเดิมกะกระแทกประมาณนี้แหละ โอเค รับคลิปใส่ท่อกับประมาณนี้เลย เฮ็ดคลิปลิ้นๆเนาะทุกคนเนาะ